สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคการเขียน ตัวอักษรบนรูปภาพนะครับ โดยเราจะใช้โปรแกรม Photoshop ซี เอส หก นะครับ ครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ครับ เปิดหน้าต่างโปรแกรมมาแล้วนะครับ จากนั้นก็ไปที่ไฟล์นะครับ แล้วก็ Open รูปเข้ามาเลยนะครับ ครับ นี่ก็จะเป็นไฟล์รูปของเรานะครับ จากนั้นก็กด Open ไปเลยนะครับ จากนั้นก็ทำการ Copy Layer รูปภาพเลยนะครับ ในการลากมาตรงนี้แล้วก็ปล่อย ครับ จากนั้นเราก็ไปที่ตัวนี้นะครับ หรือเราจะกดตัว T เลยก็ได้นะครับ ครับ จากนั้นเราก็ไปกดบนรูปภาพ จากนั้นก็ทำการพิมพ์ตัวอักษรตามที่เราต้องการนะครับ ครับ จากนั้นก็ไปที่ Move to นะครับ แล้วก็กดเลื่อน มาตั้งไว้ตรงกลางนะครับ เพื่อ ให้เราดูได้อย่างเต็มนะครับ จากนั้นเราก็ไป คลิกที่ตัว T อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ไปที่ที่ตัวอักษรนะครับ แล้วก็กด Ctrl A จากนั้นก็ไปเปลี่ยนฟอนต์นะครับ เลือกฟอนต์ตามที่เราต้องการ ครับ สมมติว่าเราจะเอาฟอนต์นี้แล้วนะครับ จากนั้นเราก็ ไปคลิกที่ Move to นะครับ แล้วก็กด Ctrl T นะครับ เพื่อ ทำการย่อขนาดและ พอเราจะจะย่อนะครับ เราไปที่มุมแล้วก็อย่าลืมกด Shift ด้วยนะครับ อ่า ก็ไป Move Tool แล้วก็กด นี่นะครับ จากนั้นเราก็ไปที่ตัว T อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็กดตรงไหนก็ได้บนรูปภาพอย่าไปกดที่เราเขียนไว้แล้วนะครับ เพราะว่าเราจะสร้างเป็นสอง layer จากนั้นก็ไปที่ Move Tool นะครับ เลื่อนเข้ามา ให้เห็นกันชัดๆนะครับ แล้วก็ไปที่ตัว T ก็คลิกบนตัวอักษรนะครับ เพราะว่าเราจะทำการ คลุมดำนะครับ เพื่อที่จะเปลี่ยนฟอนต์ พอเราได้ฟอนต์มาแล้วนะครับ เราก็ไปที่ Move Tool นะครับ แล้วก็ ไปที่ layer นี้นะครับ layer ที่สองที่เราเขียนไว้ ข้างล่างสุดนะครับ แล้วก็กด Ctrl T แล้วก็กด Shift แล้วก็ปรับที่มุมนะครับ แล้วก็เลื่อนเอามาไว้ข้างใต้ กดพอได้ที่แล้วนะครับ เราก็กด Enter นะครับ นะครับ จากนั้น เราก็ไป ที่ layer ของมันนะครับ เราก็กด Ctrl แล้วก็กด ทั้งสอง layer ที่เราเขียนเป็นตัวอักษรเมื่อกี้นะครับ แล้วก็กด Ctrl G เพื่อทำการกรุ๊ปนะครับ จากนั้นเราก็จะได้เป็น border group แบบนี้นะครับ ที่เรา ก็คือ ทั้งสอง layer นี้ จะรวมเป็น layer เดียวกัน เวลาเราเลื่อนโดยใช้ Move Tool มันก็จะไปด้วยกันเลย จะไม่แยกจากกันนะครับ ครับ จากนั้นเราก็ไปเลือกมุมที่เราต้องการจะวางนะครับ สมมติว่าเราจะตั้งตรงนี้นะครับ แล้วก็จะปรับขนาดให้มันเล็กลงหรือว่าใหญ่ขึ้น เราก็ทำการกด Ctrl T เลยนะครับ จากนั้นกด Shift แล้วก็กด Enter แล้วก็ปรับ อ่านะครับ เราก็จะได้ ในรูปแบบนี้นะครับ จากจากนั้นก็ทำการเซฟเลยนะครับ โดยไปที่ไฟล์ Save As แล้วก็เปลี่ยนชื่อให้มันด้วยนะครับ ถ้าเราไม่เปลี่ยนก็ไม่เป็นไร จากนั้นก็เปลี่ยนนามสกุลให้มันด้วยนะครับ นามสกุลนี้เราสามารถที่จะเลือก นามสกุลอะไรก็ได้เพื่อให้เหมาะสมกับงานที่เราจะเอาไปใช้นะครับ อย่างตัวนี้ผมจะเลือกเป็น JPEG นะ แล้วก็กดเซฟเลย กดโอเค ครับ แค่นี้เราก็เสร็จแล้วนะครับ ครับสำหรับวันนี้ผมก็มีแค่นี้นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ สวัสดีครับ